อะไร อะไร
ออกไป
ออกไป
ทำไมอ่ะ
ออกไปเขาจะทำงานกันตรงเนี้ย
คือให้ออกไป
ใช่
อืม
กลายเป็นเจ้าของช่อง
อืม
ไก่ใหญ่สุดนี่ช่องไก่
อืม
อืม
นี่ช่องไก่อืมมา
ฝากไว้ก่อน
เปิดรายการเลย
สวัสดีครับไก่เตอร์
เป็นไร
เตอร์
เป็นไร
เตอร์
เออเป็นไร
วันนี้เราเรามาอยู่ในรายการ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 คัตเตอร์เนี่ยเรามาแคสเกม
ชื่อเกมเขียนว่า
ชื่อ
Who's your daddy ชื่อว่าชื่อภาษาไทยว่า
ใช่
พูด
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
<laughs>
พูดไม่ได้
ใครคือพ่อตูตุด
ครับ
ใครคือพ่อคุณเออ
จงเติมช่องว่างดังต่อไปนี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคืออะไร
ใครคือพ่อคุณเออเออ
คือหลักๆเกมนี้มันจะเล่นกันแบบเล่นกันกี่คน เล่นกันสองคน มันจะมีโหมดที่เล่นสองคน
ครับ
เล่นสามคน มีเมื่อกี้เห็นมีโหมดหนึ่งอ่ะเขาเรียกแบบว่าเป็น baby เล่นได้แปดคนอ่ะ คือเกมนี้ เฮ้ย อธิบายช่องคุณ ผมต้องเป็น support คุณไม่ใช่คุณให้คุณต้อง
คือเกมเนี้ยลูกอ่ะต้องพยายามฆ่าตัวตายให้ได้แล้วพ่อต้องห้ามให้ลูกฆ่าต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด
คือเป็นพ่อดีเด่น
ใช่
กับลูกที่จะหนีจากพ่อ นี่คือชีวิตจริงของกายครับ
ใช่
คือการจะหนีจากป๊าป๊าออกจากชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรีบๆไป
อ้าว
เดี๋ยว นี่ไม่แบบดูแลลูกเนี่ย
ของของจริงพ่อไม่ตาม
เพราะไม่ตามด้วยเหรอดูถ้าถ้าลูกถ้าลูกกินยาฆ่าตัวตายอ่ะ
ปล่อยกินไป
ขอบคุณครับ
ไอ้พี่
ประหยัดค่าเทอม
กดอันไหนนะเราจะแข่งกันกี่เกมพี่
สิบแปดเกม เราจะเล่นกันไปยาวๆถึงยันเช้า
เราจะเล่นกันสี่ห้าเกมก็พอนะ
เราเล่นกันสามเกมพอ เอาพอกรุบกริบน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ใช่ก็ก็พอฆ่ากันได้
คนแพ้มีโดนทำบททำโทษไหม
อืมคนแพ้มีบททำโทษ ต้องเอามีดมาแทง ตดเอามีดเอามีดแทง
นี่เราเล่นเกมเอาสนุกหรือว่าเราจะฆ่าคนกันให้ตายครับ
ใช่ฆ่าคนกันให้ตาย
โตยังไงในสังคมเนี่ย
<laughs> มา เฮ้ยตั้งดิตั้ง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 
แป๊บ แป๊บ พี่เข้าห้องพี่เผลอเข้าห้องไปละแป๊บนึง เดี๋ยวขอ
เข้าห้องเลย
พี่พี่เผลอเข้าห้องผิด
อ้าวเฮ้ยพี่ไอ้
ขอโทษ พี่สร้างห้องแล้ว
ไหนเนี่ย แบบมาละ
รหัสตึ๊ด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  โอเค
เฮ้
อ่านหน้าจอแล้วใช่ไหมกาย
อัดแล้วบอกตั้งนานแล้วมาละเริ่มละ กลายเป็น baby baby แน่นอน
พี่เป็นพ่อคนไว้พ่อเรียกพ่อสิลูก
พ่อหนูอยู่ไหน ใครคือพ่อหนู
ถ้าพ่อฟังอยู่ไม่ว่าพ่ออยู่ไหนเอาไอ้ลูก
เอ้ยตกใจพ่อ ตกใจหมดละ
ไอ้ลูกลูกลูกทำอะไร
อืม
เอ้ยลูกยายายานี่ อันนี้มันจะเป็น
พ่อพ่ออยู่ไหน
ตัวปลั๊กเสียบถ่าน
พ่อ เอาของหนูกลับมาหนูจะเล่น
พ่อรีบเอาปลั๊กไปก่อนแล้วนี้ไม่ไหวละเดี๋ยวลูกเอาปลั๊กไปเสียบเล่น
อืมก็อยากรู้ว่าอันนี้มีอะไรบ้าง อืม
นี่เอาไปอุดปลั๊กก่อน ไอ้ลูกคนนี้ไม่น่าไว้ใจอยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็แทงตาย
ปุ๊บ อืมอืม หล่นมาอยู่ไหนวะ หล่นมาอยู่ไหนเนี่ย อีกแล้วอ่ะเนี่ย หล่นมาอยู่ไหน ไปกระโดดอะ กระโดดมั่ว
ไปไหนกาย
ไม่บอก
นี่พี่ พี่ไว้ใจลูกลูกลูกชายมากเอาของไปเก็บก่อน เดี๋ยวลูกของพวกนี้เอาต้องเอามาไว้ข้างบนไม่ไว้ใจลูก
อุ้ยไอโบไอโบ
ใครคือโบมาริโบอ่ะ
ไอโบ นี่ไอโบสวัสดีไอโบ ใครอยู่กับโบอ่ะ
โบอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเขาเก็บของก่อน
ใครอยู่กับโบ
มาริโบ
หาโบในบ้าน
มาริโบเมาเลอร์นะ
อันนั้นมาริโอเมาเลย
นี่มีซ่อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาเห็นเดี๋ยวพ่อมาเห็น
นี่เอาซ่อมไหนลูก ลูก
เดี๋ยว
ไอ้ลูก
เดี๋ยวพ่อเห็น
ไอ้ลูก
หนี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 
Where is son son
ไม่บอก
son
อยู่วัดจัน
ลูกอย่าเพิ่งตาย มีอย่างนี้ได้ไหมเหยียบลูกให้ตายจมดินไปเลยได้ไหม
เดี๋ยวกายมุดดินนี่ไม่ใช่
นี่กายกายหรือพระร่วงครับ
พอล่วง
พระร่วงดำดิน
ไหน
ขอดูจอหน่อยว่าอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่
อยู่ไหน
อ่ะแบบดูเนี่ย
ไม่แอบไม่แอบไม่แอบ
เฮ้ยตบ
นี่พี่ไอเองนี่กล้าทำพี่ได้ลงคอเหรอ
เออ
ลูกอยู่ไหนลูก
ไม่บอก
นี่มันโบ้นี่ โบ้อ่ะหยิบขี้โบ้มาได้ไหม
นะมีคีย์บอร์ดเลย
หยิบขี้โบ้เอายัดปากลูกเลยแล้วกัน
เกินไป
ลูกอยู่ไหน ลูกจ๋ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ว่าที่
ลูกจะดีดิให้ลูก พ่ออยู่นี่แล้วลูก
มัน ไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วครับผมอยากตาย
พ่อจะไม่ให้ลูกหนีไปไหนลูกพ่อแต่พ่อขอเหยียบลูกก่อนแบะ
เดี๋ยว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  ตกใจหมด
พ่อลูกอย่างนี้อ่ะลูกจะหนีพ่อเหรอลูก
สวัสดีครับคุณพ่อ
ลูกเริ่มลูกเริ่มหนีนอกเกมแล้วลูก ลูกกระโดดอ่ะลูก
ไม่
เกมมันจะจบไปเนี่ย
เกมมันจะจบ
ชอบชอบพี่ชอบ status ในเกมมาเลยไอ้ไก่อย่าเพิ่งวิ่งเดี๋ยวจ่า status อะไรนะ handsome as as his father
อุ้ยมันวิ่งได้นี่
ใช่มันกด control แล้ววิ่งได้ใช่ไหม
control เหรอ
ใช่กด control แล้ววิ่ง
ไม่ใช่กดเมื่อกี้
พี่จะนั่งดู
กด shift ไม่ใช่เหรอ
มาหาลูกมาพ่อมาลูก
พ่อ
พ่อนั่งยองๆรอ
พ่อพ่อทำไมไม่มีแขนอ่ะ
นี่อุ้มลูกเลย
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อปล่อยผมไป พ่อ
<laughs>
โอ้โหผมลอยแล้ว
พ่อมันบินได้นี่พ่อหรือพี่เจมส์เนี่ยครับ
<laughs> โอ้บินบินจะไกล บินสูงสูง
อุ้มลูกไม่ให้ลูกไปไหนอย่าให้ลูกห่างกันไกล
อะไรเหรอ
นี่ให้ลูกห่างกันไกลไง
ห่างกันไกล
กันไกลกำเนิดพลอย พ่อชนะ
โอ้ ยกำลังจะเข้าห้องลับเลย
ไม่มีทางตายง่ายๆหนึ่งศูนย์ครับพี่ไอ้นำหนึ่งศูนย์ครับ
กำลังจะเข้าห้องลับ อืม
อยากเป็นลูกมากเลยอยากเป็นลูก
แม่ต่อไปพี่ไอเป็นลูกไง
เป็นลูกหรือเป็นพ่อ
เป็นลูก มองมอนิเตอร์เฮ้ยไอ้ลูกทำไมไม่ออกมาจากเตียงอะ
ลูกมาแล้วมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนู
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ เอ๊ะสตาร์ทคืออะไร เอาไว้ติดอะไรเนี่ยอ๋อ สวัสดีครับ
เอ้ยลูกเอ้ยพ่อเฮ้ยพ่อไหว้พ่อ
กดอุ้มยังไงเนี่ยฮะ
กดแซดอะมันจะย่อ
เอ้ย
นี่มาถามอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
พ่ออย่ายุ่งกับหนู
โอ้ยพี่ไอ้กินยาไปแล้วเหรอ
ไม่บอก
กินยาไปแล้วเหรอ
หนูหนีไปแล้วพ่อหนีไปแล้วลูกหนีไปแล้ว
นั่นไง แอแอร์เวนใช่ไหม
นี่อุ้ยทานกินทานเลย
เดี๋ยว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 ลุกลุก
ลูกหนีไปกินถ่านก่อนเลย
ลุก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 
กินถ่านกินกินกินเข้าไป
นะตายแล้ว
โอ้ยภาพเริ่มพร่ามัวแล้ว ลูกกินถ่านแล้ว
ลุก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 อยู่ในนี้เอาไว้จะได้ตายอย่างสงบ
นี่นี่น้ำยาน้ำยากินน้ำยาน้ำยาน้ำยากิน
ลูก
น้ำยา
มามาให้พ่อเผาก่อน
ซันไลไลปอนเอฟโอ
ลูกมาให้พ่อเผาก่อนมามามา
้
มาลูกมาให้พ่อเผามา
มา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 พ่อ
นี่อะ
พ่อจ๋าหนูถอยหลังได้เป็น moonwalk แต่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 
ลูกลูก ลูก มามาให้พ่อเผาก่อน
ไม่เผาหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวแกต้องช่วยแกต้องช่วยลูกสิ
เออช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
นี่ กินน้ำยา ไอ้ไอ้ไอ้ใครไอ้พ่อเหรอไอ้พ่อเหรอ ไอ้พ่อเหรอหยิบมีดมา
<laughs> โอ้ยพ่อลูกลูก
ลูกชนะครับสองศูนย์ครับ
จบจบแล้ว ไอ้สี่ตาไม่ใช่เหรอ
สามสาม โอเค นี่เป็นพ่อเหรอ
กลายเป็นลูก
อยากเห็น ขอ เดี๋ยวขอหลังจบเกมนี้ขอสักเกมหนึ่งได้ไหมให้คุณอินทาวุธมาเล่น พี่เล่นเปล่า
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่น
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ้าว ชอบชอบ status ในเกมที่สุดแล้ว
คุณพ่อครับ
Handsome his father
ไปแล้วครับ
เฮ้ย ลูกมันหนี
<laughs> ไปแล้วครับ
นี่พ่อโดยเป็นจาพนมเลยลูก
<laughs> หมดทอง
อยู่นี่เหรอ
ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยากอยู่อ่ะ อยาก
อุ้มลูกเลยแล้วกัน อุ้มลูก ลูกอย่าหนีสิ ลูกอย่าหนี
<laughs> ตามไม่ทันที ตามไม่
เฮ้ยลูกอย่าจมน้ำ เดี๋ยวพ่อจะช่วยลูกเอง
ไม่ไม่อยู่แล้ว ใจเย็นพ่อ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 อย่าอย่าอย่า เย้
อ่า นี่ดูหน้าพ่อด้วย <laughs> หน้าอย่างเด๋อ
เดี๋ยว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 แขนออกมา แขนเป็นปูเลยไอ้เป็นเป็นล็อบสเตอร์เลย
ชนะสองหนึ่งโอเค น่าจะจบแล้วนะ นะ ปิดคลิปเลยไป
อีกแมตช์นึงไหม
อีกแมตช์หนึ่งได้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  เดี๋ยวพี่จะเป็นลูกกตัญญูให้ดู
เป็นรู้สึกว่าเป็นเป็นพ่อที่ไม่ดีเท่าไหร่ มันกดอุ้มไง
กดคลิกเมาส์เลย
คลิกเมาส์เหรอทำไมไกลกดกดอะไรไม่ได้
ตอนนึง ตอนนี้
ทำไมไกล
ช่วยด้วยลูกติดบั๊ก
เอาลูกติดปากอ่ะดีเลย เฮ้ย
เอาเฮ้ยพ่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแล้วลูก กดแซจอ
เฮ้ยทำไมมันกดกด
ลูกหนีเฮ้ยพ่อ ไอพ่อ
นั่นไงโลก โลกอย่าพึ่งสิ ให้พ่อติด สวัสดีครับลูก
โอ้พ่อมา พ่อจ๋า
อย่างไว เอ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย มันกดอุ้มยังไงอะพี่ไอ้
กดอุ้ม กดแซดแล้วก็กดอุ้มอ่ะ กดคลิกอ่ะ กดคลิกหรือกด E สักอย่างอ่ะ
เอาเฮ้ย สวัสดีครับ
ไม่มีมีด กินยา
เฮ้ย
กินยากิน้ยากินกินยา
โอ กินไปแล้วอ่ะ มัน
กินยากินยา
ลูกลูกลูก ไปสำรวจดูซิว่าในนี้มีอะไร
นี่คืออะไร
เฮ้ย ไก่
นี่ คีเบบี้
ไก่ไก่อยากรู้ว่า
คีเบบี้
ว่าข้างใน
จิ้มปัก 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 ลูกก็จะตายแล้ว
อะไรช่างมัน ช่างมันเราเราเราไปไหน
อ้อ buy power outlet
เราเราแค่อยากรู้ว่า ในในประตูลับมันมีอะไรอุ๊ยในประตูลับ อ๋อมีรถด้วยว่ะ
เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟไม่ได้หรอเกมนี้
ไม่น่าได้ พ่อจะขับรถ เฮ้ยพี่ไอ้มันมีประตูลับในใน ในในประตูประตูตรงหน้าบ้าน
เหรอ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกายไปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกต้องฆ่าตัวตายก่อน
เฮ้ยใจเย็นลูกลูกลูกมาดูก่อนว่าพ่อเจออะไร
ลูกลูกจะเข้าไมโครเวฟ
อ้าว
baby win ครับชนะ จบไปแล้วกับการฆ่าตัวตาย
ก็ อืม
เป็นสิ่งไม่ดีนะครับการฆ่าตัวตายครับ
ก็แค่กินยาแล้วก็ตายไป
ตายอย่างสงบศพสีชมพู
จบ อืม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ก็ให้ช่อง GUYSTER บ้างด้วยนะครับ
แบ่งจากช่องไหนมาครับ
แบ่งกับช่อง
ให้ให้คนดูแนะนำแนะนำเกมให้ด้วยสิ
ใช่ ถ้าอยากให้กายเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาบอก อย่าลืมกด subscribe ด้วย อืมกดไลค์ กดไลค์ กด กดสิกด
ไปกดดันคนดูซะแล้วไปปิดคลิปบาย
บ๊ายบาย